อยากจะเห็นตอนตีห้าจังเลยว่าแสงโซลาร์เซลล์ในชุดไฟโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กจะเป็นยังไงนี่ครับเอาโทรศัพท์ของลูกชายมาให้ดูครับ ตีห้าสิบเก้านาทีตามที่เห็นนะครับเกือบจะตีห้าครึ่งแล้วแสงสว่างขนาดนี้ได้ยินเสียงไก่ขันไหมครับแล้วก็มองไปบนท้องฟ้าตอนนี้เริ่มแสงสว่างเริ่มที่จะมานั่นหมายความว่าเข้าสู่ฤดู ช่วงเช้าๆแล้วครับตอนเช้าแล้วนี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์แบบราคาประหยัดยังสว่างไสวกันขนาดนี้ นะครับหลายๆคนที่บอกว่าเปิดชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมันดับก็ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่าและที่สำคัญที่สุดไอ้บริเวณที่ติดตั้งโดนแสงไหมนะครับของผมนี่คืออย่างที่บอกแนะนำว่าความสูงประมาณสามเมตรโดยประมาณมันจะทำให้เกิดความสว่างแบบนี้นะครับสว่างยันเช้าในราคาประหยัดขนาดนี้นะครับยังของดี ของราของดีราคาประหยัดยังคงมีอยู่นะครับอันนี้เป็นแสงสีขาวนู่นแหละครับแสงสี warm เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆแสงสี warm ว่าจะเป็นยังไงนะครับซื้อมาก็ตีตะปูแค่สองดอกจากนั้นกดปุ่มสีเขียวครั้งเดียวไม่ต้องไปยุ่งอะไรไม่ต้องเดินผ่านถึงจะแสงสว่างไม่ใช่ครับอันนี้สว่างแบบนี้ตลอดแต่ว่าความสว่างก็จะลดลงเรื่อยๆนี่ครับตีห้ายังขนาดนี้ การันตีได้เลยครับว่าถ้าไม่ดีจริงเราไม่มานำเสนอให้โดนด่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูสี warm กันด้านนู้นครับ อันนี้เป็นแสงสีเหลืองหรือว่าแสงสี warm ครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับตีห้ายี่สิบเอ็ดนาที ครับถ้าไม่ดีจริง เราไม่มานำเสนอให้โดนด่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านซื้อไปแล้วมันไม่ดียังไงก็คงจะต้องมีเสียงตามหลังมาแน่ๆ ตีห้ายังสว่างขนาดนี้โอ้โหหัวค่ำอย่างที่ผมได้พาทุกคนมาดูนะครับสว่างยันเช้าจริงๆครับกับไฟโซลาร์เซลล์ในราคาสามร้อยกว่าบาทตามที่เห็นเนี่ยเลยครับ สุดยอดนะครับถ้าไม่ดีเราไม่มานำเสนอนะครับผมใช้ด้วยตัวของผมเองแล้วแล้วก็ น้องนงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนแล้วก็วิถีไทยบ้านเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับส่วนคนที่ใช้แล้วไม่สว่างอันนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเวลาที่ติดตั้งโดนแสงเต็มๆหรือเปล่าอาจจะมีร่มมีอะไรบิดบังไหมอันนั้นมีส่วนสำคัญในการที่จะให้โซลาร์เซลล์ของเราสว่างเต็มที่นะครับอัตราในการชาร์จของเขาคือระหว่าง สี่ถึงหก ชั่วโมงต้องโดนแดดแบบเต็มๆนะครับแค่ช่วงประมาณสักเวลาเท่าไหร่ตั้งแต่สี่โมงเช้าถึงประมาณสักบ่ายสองถึงบ่ายสามถือว่าเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับถ้ามันเป็นเต็มๆแบบมันก็จะสว่างยันเช้าแบบนี้ ไม่ดีจริงผมไม่นำเสนอแล้วครับก็อยากจะให้เกษตรกรได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ในราคาที่ถูกๆครับอันนี้คือสว่างถือว่าไม่มากนะแต่ว่ามันก็ยังคงได้เห็นอยู่แต่ถ้าในกรณีที่ต้องการแบบจัดๆเต็มที่มันก็ต้องเป็นตัวละประมาณ อ่าพันพันหกร้อยพันสี่ร้อยพันหกร้อยกว่าบาทครับอันนั้นก็จะเป็นแบบขนาดสองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์ขึ้นไปนะครับโอเคถ้าแบบว่าประหยัดประหยัดนี่ แม้กระทั่งขาขาติดตั้งผมยังคงประหยัดเลยเป็นแบบนี้ครับก็ลองหาใช้กันดูได้นะครับก็ลองกดเข้าไปจิ้มที่ตะกร้าลองเลือกดูว่าจะเอาสีขาวหรือสี warm ถ้าชอบแบบอบอุ่นก็จะเป็นสี warm แต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบสว่างไสวไร้สิวนู่นนะครับก็จะเป็นสีขาวโอเคครับลองเข้าไปดูกันได้